สามตัวร้อยสี่ตัวร้อย
ตกเฉลี่ยตัวละสามบาทฟิล์มขายห้าตัวร้อยก็ได้นะ
ไหมพรมตัวละสามบาท
ตกเฉลี่ยตัวละสามบาทค่ะพี่ มาเลยพี่
คนเยอะสามร้อยบวกลบ สวยนะเนี่ย
ตัวละสามบาทเท่านั้นค่ะก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้เลย ใครจะรับก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยพี่ขารายการนี้เขาไม่มีงานตัวยาวนะต่อให้มีในกระสอบก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะคะ
สวยมาก
ไม่กี่ตัวนะไม่เกินห้าตัวในกระสอบคือน้อยมากรายการนี้คือเสื้อนะคะพี่นะไม่ติดตัวยาวนะคะไม่ติดตัวยาว ถึงแม้จะมีตัวยาวปนแต่มีไม่เยอะค่ะพี่หามีไม่เยอะนะคะต้นทุนเฉลี่ยตัวละสามบาทเท่านั้นค่ะพี่หาใครจะรับก้อนใหม่รีบพิมพ์ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะ
สวยนะลูกค้าผ้าใหม่ๆเลย
ใครจะรับก้อนใหม่ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะสเวตเตอร์ไหมพรมเกาหลีค่ะ เนี่ยตัวยาวแบบเนี้ยตัวยาวแบบเนี้ยคือมีแต่มันน้อยนะคะน้อยมากๆเลยส่วนใหญ่ก็คือเป็นทรงเสื้อตัวสั้นปกตินะคะ
ผัก
เนี่ยพี่ฟิล์มเอาไว้ใกล้ งานเปียนูนงานโครเชต์งานปักนะคะมีปนหมดเลยพี่จ๋าต้นทุนเฉลี่ยตัวละสามบาทเท่านั้นพี่ไม้ใกล้เลยสวยๆแบบนี้
นี่สวยมาก
รีบพิมพ์เลยพี่จ๋าสวยๆแบบนี้พี่รีบพิมพ์เลยก้อนนี้ใครจะเอานะคะพิมพ์รับรีวิวมาได้เลย โอ้โห
เฮ้ยไม่ต้องแยก
ไม่ต้องค่ะอุ้ยมีแบบผ่าหน้าปนด้วย มีแบบผ่าหน้าปนด้วยจ้ะแม่
อืม
นี่กั๊กมีประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ในกระสอบนะคะซึ่งกั๊กไหมพรมล้วนกระสอบ สี่พันห้าร้อย จ้ะ เออ สามร้อยตัวบวกนี่ไง โอ้
สวยมาก
มาใกล้ๆเลยนะคะป้ายเต็มป้ายแท้ค่ะ ป้ายเต็มเลยพี่นะ ไม้ใกล้เลยนี่ ก้อนนี้ใครจะเอานะคะพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยค่ะ ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวมาได้เลยยี่สิบก้อนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะ ยี่สิบก้อนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะพี่
หมดแล้วหมดเลย ดูดิก็โอ้นี่โปร
แบรนด์เยอะแบรนด์ชำมาเลยพี่ยี่สิบก้อนเท่านั้นค่ะ ใครจะรับก้อนนี้โอ้ยนี่งานป้ายห้อย deadstock งาน clearance นะคะ ใครจะเอาก้อนนี้ พิมพ์มาได้เลยค่ะพี่ จี ยู ค่ะ
นี่ สายหวาน
ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะพี่ขาราคานี้หมดแล้วหมดเลยค่ะพี่หมดแล้วหมดเลยค่ะโอ้ยสวยมากกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A นะจ๊ะกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A เบอร์หนึ่งเกรด A นี่แบรนด์ฉ่ำๆนะ Global Work นะคะ แบรนด์ฉ่ำๆ เบอร์หนึ่งเกรด A พี่ต้นทุนเฉลี่ย จี ยู ค่ะตัวละสามบาทเท่านั้นค่ะตัวละสามบาทเท่านั้น รอบที่แล้วเราเปิดแล้วก็นับได้สามร้อยยี่สิบห้าตัวค่ะ ก้อนใหม่ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนพี่รีบพิมพ์มาได้เลย ก้อนใหม่ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะ สวยอ่ะมีกั๊กปนอ่ะมีกั๊กไหมพรมปนอ่ะ นี่ Global Work นี่ดูดิพี่ตีไม้ใกล้หน่อย ถ้าตัวไหนที่เป็นแบรนด์ลูกค้าไปแยกได้เลย แยกทำราคาได้เลย โอ้ แล้วงานของเขาคือผ้าเขาไม่หนานะผ้าเขาไม่หนานะคะ summer ก็ใส่ได้ winter ก็ใส่ได้ Old Navy ค่ะ spring wear ก็ใส่ได้คือใส่ได้ทุกฤดูค่ะพี่ขา งานตัวนี้นะคะผ้าเขาไม่หนาจนเกินไปไม่บางจนเกินไปนะคะคือเขาไม่ใช่แบบ summer จ๋าแล้วก็ไม่ใช่ winter จ๋านะคะ Uniqlo นะตัวนี้งานช็อปเก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่ราคาเซลล์เก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่เห็นไหมชนช็อปก็มีจ้ะตัวนี้อยู่ในกระสอบ สามบาทค่ะ สามบาทค่ะ ก้อนนี้ใครจะเอาพิมพ์มาได้เลยค่ะ
ยูนิโคล
Uniqlo ค่ะ พี่ อย่าว่าแต่ขายสามตัวร้อยเลยขายห้าตัวร้อยก็ได้ อืมรหัสนี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วเราไม่มีเติมสต็อกเพิ่มแล้วนะคะ หมดแล้วเราไม่มีเติมสต็อกเพิ่มแล้วนะคะ รหัสนี้เป็นทรงเสื้อนะคะพี่นะเป็นทรงเสื้อนะ ทรงเสื้อนะคะ หมดแล้วจะไม่มีเติมสต็อกเพิ่มนะคะใครสนใจรีบแจ้งได้เลยค่ะพี่ก้อนใหม่ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A ราคานี้รับรองว่าพี่หาไม่ได้แน่นอน ราคานี้พี่หาไม่ได้แน่นอนเบอร์หนึ่งเกรด A พี่ สามบาทพี่ เท่ากับจำนวนค่ะกระสอบ
นี่ไมโคร
โอ้ยสวยมากเหมือนผ้าทวิตเลย สวยมากเลย นี่ใครจะเอาก้อนใหม่ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนพี่ใครรับรีวิวก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะ พิมพ์ได้เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยพี่ไม่มีเติมไม่มีสต็อกไม่มีเพิ่มแล้วหมดแล้วหมดเลย
จียู
จี ยู ค่ะ ดูความสะอาดของผ้าได้เลยนะคะพี่นะดูความสะอาดของผ้าได้เลยเบอร์หนึ่งเกรด A พี่เบอร์หนึ่งเกรด A ค่ะ เบอร์หนึ่งเกรด A พี่ หมดแล้วหมดเลยนะคะพี่หมดแล้วหมดเลย
สามร้อยกว่าตัว
สามร้อยยี่สิบห้าตัวจ้ะรอบที่แล้ว
นี่ยังสวยเลย
เยอะจัดเลยอ่ะ
สดสด
ใครอยากรับก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยนะคะพี่หาใครอยากรับก้อนใหม่พิมพ์ได้เลย หมดแล้วไม่มีเติมแล้วนะจ๊ะหมดแล้วไม่มีเติมแล้วนะจ๊ะ รีวิวก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลย รีวิวก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลย นี่ แขนยาวแขนสั้นแล้วก็เสื้อกั๊ก ที่เป็นทรงยาวมีน้อยนะคะตีสักประมาณแบบไม่เกินสิบตัวในกระสอบนะคะแล้วก็เสื้อกั๊กก็ไม่เยอะนะคะที่เหลือก็จะเป็นทรงแขนยาวแขนสั้นแบบสวมมากกว่าแบบผ่าหน้านะมีงานเปียงานนูนปนกันเลยพี่ตัวนี้เขาจะเป็นแบบไม่หนาไม่บางใส่ได้ทั้ง winter ใส่ได้ทั้ง summer และที่สำคัญคือผ้าไม่คันค่ะพี่ราคานี้พูดจริงนะคะพูดจริงลูกค้าได้งานสวยๆเบอร์หนึ่งเกรด A ในราคาที่เกินคุ้มค่ะพี่ในราคาที่เกินคุ้ม โอ้ย deadstock ติดกันสองตัวเลยอ่ะ นี่ดูดิพี่ตีมาใกล้หน่อย นี่ดูความใหม่ได้เลยนะคะดูความใหม่ได้เลย อุ้ยสวย
ไปค่ะ
เออฟิล์มบอกจะไปขายสามตัวร้อยพี่บอกห้าตัวร้อยก็ได้นะตกเฉลี่ยตัวละสามบาทเองในกระสอบอะ พี่พี่รีดอย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ รีดอย่างเดียว รีดโอ้โห งานปากยังสวยเลย รีดเพิ่มกระสอบละหกร้อยบาทพี่รีดอย่างเดียวพอแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
พร้อม
ใช่คือคือรีดปุ๊บงานพร้อมขายเลยนะคะ แบรนด์ฉ่ำๆแบรนด์เยอะๆไปเลยจ้ะ ใครอยากรับก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยพี่ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะ
นำป้ายห้อยด้วยท็อป
โอ้เห็นไหมคะพี่เห็นไหมว่างานป้ายห้อยงาน deadstock งานแบรนด์ออกเพียบเลยนะคะ คือเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A จริงๆพี่ เบอร์หนึ่งเกรด A พี่ รีวิวก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยหรือใครอยากรับก้อนใหม่นะคะ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะ โปรราคานี้ไม่มีเติมเพิ่มแล้วนะพี่นะไม่มีเติมเพิ่มนะหมดแล้วหมดเลยนะ
ยูนิโคล
ยูนิโคล ต้นทุนเฉลี่ยตัวละสามบาทจ้ะพี่ ต้นทุนเฉลี่ยตัวละสามบาทจ้ะ สวยอ่ะ หมดแล้วหมดเลยจ้าหมดแล้วหมดเลยจ้ายูนิโคลจ้า
ยูนิโคล
ยูนิโคลจ้า หมดแล้วหมดเลยนะคะ อุ้ยสวยสวย พี่ดำมาเอาไปแล้วเหรอเนี่ยเนี่ยเป็นพวกงานแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะงานเปียงาน เนี่ย เป็นงานพวกงานเปียอะไรพวกเนี้ย เนี่ยดูดิพี่ ในหัวมันวะ เนี่ย
เอชแอนด์
งานเปีย งานถัก
เอสแอนด์
คือมาครบเลย ก้อนใหม่ วาย สามศูนย์หนึ่ง เท่ากับจำนวนจ้ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ลูกค้าจะพิมพ์รหัส ซี เอฟ ใต้ไลฟ์นี้หรือว่าเอ้ยไอ้นี่พี่ดำ เอ็ม เค หรือว่าพิมพ์ในช่องแชทส่วนตัวก็ได้นะ นี่ เอ็ม เค นะ Paris เฟอร์รอสักครู่นะคะ สวยมากเลยอ่ะ นี่เป็นทรงเสื้อนะพี่นะทรงเสื้อนะแขนสั้นแขนยาวรวมกันค่ะ แขนสั้นแขนยาวรวมกัน ผ้าสะอาดมากค่ะพี่กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A ค่ะพี่ขาเบอร์หนึ่งเกรด A ค่ะผ้าสะอาดมากเลย ก้อนนี้ใครอยากรับก็พิมพ์รับรีวิวได้จ้ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออตกเฉลี่ยตัวละสามบาทอ่ะ เกินคุ้มไปเลย ไม่มีเติมเพิ่มแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีเติมเพิ่มนะ หมดแล้วหมดเลยนะไม่มีเติมเพิ่มนะวิจียูน่ารัก เนี่ยคือผ้ามันไม่หนาไม่บางจนเกินไปไง ผ้าไม่หนาไม่บางจนเกินไปรีวิวก้อนนี้ใครอยากรับพิมพ์มาเลยอุ้ยน่ารักอ่ะเธอดูดิตัวสามบาทเองอ่ะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะอุ้ยน่ารักอ่ะดูดิ เอา ใช่ ไม่กลับด้านเสียดาย เกลียด ขี้เกียจกลับขี้เกียจกลับ หมดคือหมดนะคะพี่หมดคือหมดนะรายการนี้ไม่มีเติมนะไม่มีเติมไม่มีเพิ่มแล้ว ใครจะเอาก็รีบเลยของสวยๆต้นทุนเฉลี่ยตัวละสามบาทนะจ๊ะ ต้นทุนเฉลี่ยตัวละสามบาทนะจ๊ะ ต้นทุนเฉลี่ยตัวละสามบาทเท่านั้นนะคะใครอยากได้ของสวยราคาดีราคาโดนแนะนำค่ะพี่ วาย ซี สามศูนย์หนึ่ง Uniqlo ตัวปิดท้ายมาพี่ฟิพี่พี่